สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะที่เราพูดถึงเรื่องของปุ๋ยคอกครับผม ว่าเราใส่แล้ว ต่อด้วงครับ หรือแมงด้วงเนาะครับเนาะที่เจาะกินต้นกล้วย มื้อนี้คิมอีสานก็สิมาพามาเบิ่งครับว่าลักษณะของหนอนกับด้วงเป็นแบบใดครับ อ่าก่อนอื่นก็ ขอ สวัสดีพี่น้องเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กล้วยหอมทองทั้งหลายครับ ที่ติดตามผมมาหลายคลิปแล้วครับผมเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ คิมอีสานก็บ่มีหยังให้หรอกครับนอกจากความรู้ครับผม สำหรับกล้วยหอมทองครับคลิปนี้ก็สิมาเป็นด้วง ที่เกิดจากการที่เราใส่ปุ๋ยคอกครับ เดี๋ยวคิมอีสานก็สิไปถ่ายเบิ่งครับเกิดแล้วครับผมผมใส่แล้วก็เกิดแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่ามันเป็นลักษณะแบบใดครับ เอาครับผมมา เดี๋ยวก็สิสลับกับ พ่อพัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้ของผมเบิ่งก่อนว่า ในลักษณะของผมน่ะมันเป็นแบบใดครับ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งครับพี่น้องว่าแมงแมงด้วงนี่เป็นแบบใด ด้วงแบบใดแล้วก็ลักษณะแมงเวลามันเจาะเป็นแบบใดครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยว มาครับตามไปเบิ่งครับ นี่แหละครับ นี่ครับผมลักษณะของแมงด้วงครับที่มันเจาะ ต้นกล้วยครับนี่ครับเบิ่งครับนี่ นี่แหละครับโตมันครับนี่ครับนี่นี่แหละครับผลของการที่ว่าเราใส่ อ่าปุ๋ยคอกครับด้วยที่ มันสิมีของแถมมาครับนี่ครับเบิ่งลักษณะมันเจาะครับผมนี่ ดูครับ นี่ครับผมนี่ครับ มันสิเจาะเป็นรูแบบนี้นะครับนี่มันสิกินต้นกล้วยเฮานี่เห็นบ่ครับนี่สังเกตเบิ่งครับมันสิเป็นรู นี่ครับกล้องก็สิมืดแน่เนาะครับเนาะแต่ก็ว่าก็เห็นอยู่ครับผม นี่แหละครับเป็นลักษณะ ของที่ว่ามันเจาะครับผมนี่ อันนี้เป็นต้นกล้วยของผมเองครับที่ผมปลูกแล้วผมใส่อันอัน ผมเพิ่งมาแกะเบิ่งนี่ครับไปหาพ่อพัดผมเลยลองมาแกะเบิ่งครับ โอ้ปุ๋ยคอกอ๋อแท้ๆมันมันเป็นแมงตัวนี้เองครับเมื่อกี้นี่ครับไปนั้นไปใส่ละเมื่อกี้นี่ โอ้ว่ะ มันเจาะแบบโหดแห้งครับ ใครล่ะ มันหนีไปทางใดล่ะเมื่อกี้นี่ครับเห็นอยู่เนาะครับเมื่อกี้นี่ครับผม นั่นล่ะครับ เบิ่งด้วยนะครับเบิ่งพี่น้องมันเจาะเบิ่ง นี่ครับผม เรียบร้อยครับกล้วยตัวนี้ กำลังออกเครือกำลังตกปีครับผมเรียบร้อยเลยครับนี่เบิ่งห้อยมันเจาะ โอ้เบิ่งครับพี่น้อง ตกลงไปจั่งใดล่ะ นี่ครับเบิ่งลักษณะ นี่ครับนี่เป็นหูมันเจาะนี่นี่แม่นเบิดเลยครับนี่ โอ้จังสีเนาะครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวสิตัดไปเบิ่งคลิปของพ่อพัดครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผม เอาครับพี่น้องคุณพ่อเพิ่นกำลังสิแก้เบิ่งครับนี่แหละครับ ที่เพิ่นสิหาหนอนที่ว่าใส่อัน ปุ๋ยสดเนาะครับเนาะใส่ปุ๋ยคอกสดที่พ่อท่านได้เฮ็ดอีหยังครับนี่ เพิ่นสิแก้ให้เบิ่งเลยครับว่า มันอยู่หม้องใด แต่ว่าในห้อยต้นไม้มีแต่ห้อยเจาะเลยครับนี่นี่บ่ครับนี่ห้อยดวงเพิ่นเจาะนั่นน่ะนี่นี่ เบิ่งนะครับเราสิแก้ให้เบิ่งเลยคือว่าตอนนี้มันเสียแล้วครับ นี่ครับ
มันอยู่ข้างในนี่แหละ
ดำปื้อเลยครับนี่เจาะหอดใสครับ
นี่นี่นี่โอ้ยครับแต่
นี่เห็นแล้วครับ ตกลงมาละ ให้ละครับ เห็นเมื่อกี้แล้วครับเมื่อกี้นี่โต๊ะขาวๆเห็นเลยเมื่อกี้นี่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่กันแล้ว ตกลงวัดดินนี่แหละเดี๋ยว
เดี๋ยวกำลังเบิ่งอยู่ครับอยู่เมืองใด
ตกลงทาง
นี่นี่นี่ครับนี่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 แม่มันครับนี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้องนี่เห็นแล้วครับนี่
นี่ครับพอพอโตโตมันแก่แล้วมันก็ใส่ปีกนี่ยังบ่ทันแก่ดีถ้าแก่ดีมันสีดำ
นี่ อืม นี่เดี๋ยวมาเบิ่งไกลนี่
นี่การที่ว่า ใส่ปุ๋ยคอกครับ
นี่ครับ อืม
ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายครับ
มันจะมี ครับ เมื่อกี้ต้นดวงลดลดลงมาเลยเนาะพอเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อยู่แถวนี้
ว่ามันมีกลิ่นเลยเนาะมีกลิ่นนั่นเลยเนาะ
นี่ กินเลยนะถ้ากินต้นใดมันก็เอาจนแค่มันตายน่ะ
อืมนี่นี่ครับ นี่เบิ่งครับผม
นี่ถ้าเอาออกแล้วสีมันก็ฟื้นถ้าว่าต้นใดเป็นเขาก็ตัดออกแกะออกเดี๋ยวมันก็
อืม อืม
นั่นออกใหม่ บางที มันก็จะมีอยู่โตสองโตต่อต่อต่อต้น
อืม ก็เบิ่งคุณพ่อแกลงทุนแฮงครับแกแกให้เบิ่งเลยนี่ เอ๊ะมันหล่นลงมาเมื่อกี้นี่อยู่ไสเมื่อกี้แล้วครับถ่ายบ่ทันเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวใส่คุณพ่อแก เห็นแล้วบ่พ่อ เห็นบ่
ตกลงดินอยู่ไปทางไหน มันบ่ทันไปทางไหนหรอกมัน ก็สิดุดไปพอปานนั้นบ่
บ่ กำลังเบิ่งครับ
มันก็ดิน มันก็ว่าลงทางนี้เนาะ
นั่นติ โอ้ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยเนาะเมื่อกี้เอาบ่ทัน
คือมันคาอยู่ในกาบนี่บ่
อืม
บ่เห็นสับ
บ่เห็น มันสิลงไปทางไหนของมันเนาะ
เห็นเอา
เบิ่งดีละครับนี่ <laughs> วิธีการชันสูตรของแก
นี่
นี่นี่เห็น
แม่หนึ่งเนี่ยที่นี่ถ้ามันใส่แล้วมันสีดำจังซี่ครับถ้ามันใส่ปีกแล้วครับ
นี่นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นี่
หัวสีแหลมแหลม
นี่แหละครับเบิ่งไว้เด้อครับนี่ แบบนี้เลยครับ นี่ครับผม
เอ๊ะโตดวงไปทางใดหรอโตมันยังเป็นดวง
อืม
ขาวๆ
อืม
โตมันเป็นดวง
นี่เบิ่งนี่นะครับโตดีครับนี่อืมมึง ว่าเมื่อกี้ที่
นี่แหละทั้ง
มันจะประมาณนี้เนาะครับเนาะพอเนาะ นี่ครับ
ทีแรกมันก็เป็นดวงเป็นก้อนพอพอปั๊บมันก็สิ
อืม อืม
แกมันก็ใส่ปีกใส่ปีกแล้วมันก็บ่ได้หนีเลยมันก็จังเจาะอยู่คือเก่า
ใครที่มาอีก
ใครทิมไว้อีก
<laughs> เอานี่ครับเป็นสาระความ
อันนี้ละการที่ว่าใส่ปุ๋ยคอกมันสิเป็น
อืม
มันสิติดมาอย่างสี่ครับ ถ้าว่าบ่ใส่ปุ๋ยคอกจะบ่มีปัญหา
อืม ปุ๋ยคอกปุ๋ยสดเนาะพอเนาะตัวนี้เนาะถือว่ามันเป็นสด
ครับปุ๋ยคอกปุ๋ยสด
อืม เอา
ที่
โอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับอ่า
ครับครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับเห็นแล้ว <laughs> นี่นะครับนี่มันจะเป็นดวงแบบนี้ครับ โอ้ย เบิ่งดีแล้วครับนี่ ปากยิบๆนี่นี่นี่เด้อเนาะพ่อเนาะนี่
ครับครับ
ปกติตัวหนึ่งมันสิอยู่มันสิอยู่ประมาณจักตัว
ต้นหนึ่งก็สิอยู่เจ็ดแปดตัวบางทีก็เป็นสิบครับ
อืม
แต่แต่ละต้นพอมันเป็นเป็นตัวใส่ปีใส่หยังดำมันก็สิไข่ไว้อีก
อืม
มันก็สิเพาะแต่มันบ่ได้กินตัวนี้ได้มันก็ทา
อืม
อยู่ซ้ำนั่นแหละจนกว่านอพวกนั้นสิใหญ่มากมันก็สิเจาะใหม่อีก
อืม เอานี่เห็นบ่ครับเบิ่งปากเอาโอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับโอ้ความหูมีอีกแล้วครับผมอ่าโอเคครับผมนั่นแหละครับครับผมหนอนเนาะครับเนาะหนอนพวกแมงด้วงครับที่เราได้ใส่ปุ๋ยคอกกะลักษณะแบบนั้นครับผมกะดูแลรักษากับโพลีดานเลยครับพี่น้องอันนี้เราก็สิบ่ค่อยอยู่ครับต้องใส่โพลีดานผสมน้ำหรือว่าใส่อันนั้นก็ได้ครับใส่อ่ายาฆ่าปูครับผมผสมน้ำเราก็ฉีดก็ได้ครับหรือคันบ่ซั้นก็ตักใส่ต้นเพิ่นก็ได้ครับให้มันเพิ่นไปค้างอยู่ในซอกเนาะจั่งใดเนาะครับเนาะพี่น้องเมื่อมันเป็นมาแล้วเราก็ต้องรักษาครับฟ้าวเฮ็ดครับผมอย่าเราอย่าปล่อยไว้โดนปล่อยไว้โดนเพิ่นก็ไข่ต่อเพิ่นก็เป็นต่อครับในลักษณะแบบนั้นเนาะครับเนาะก็สุดยอดครับเนาะเฮ็ดจั่งใดครับว่าหน้าแล้งว่าแต่สิบ่ค่อยมีโรคก็โอ้ยด้วงหยังครับเต็มเลยครับอะจั่งใดก็พี่น้องก็ช่วยนะครับเนาะเบิ่งช่วยรักษาอันใดดีดีก็บอกกันครับพี่น้องทางคิมอีสานก็มีข้อมูลมีหยังดีดีก็ครับผมมาเบิ่งพามาอ่าอัปเดตเรื่องราวต่างๆเนาะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมช่วยเบิ่งช่วยคอมเมนต์ครับจั่งใดก็โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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 